เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมวิสุทธสุนทร ชั้น สอง อาคารลวศรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น คณาจารย์ บุคลากรกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี ผู้ปกครองและนักศึกษา ร่วมให้การต้อนรับคุณสมาน คุณเพียงเพ็ญ คุณากรไพบูลย์ศิริ เจ้าของบริษัทเกรียงถาวรคอนเทนเนอร์จำกัดและคณะ ในโอกาสมอบทุนการศึกษาตลอดหลักสูตร ให้แก่นักศึกษาจำนวน สี่ คน ซึ่งประกอบด้วย นางสาวสิริการดา สุภศร นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาภาษาจีน นางสาวธนัญญายิ้มแช่ม นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต นายณัฐวุฒิเชื้อรุ่ง นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และนางสาวจันทการพึ่งประดิษฐ์ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมยอดทุนการศึกษา สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท